โลเปซ มาเทียส ล้มเหลวในการบรรลุข้อตกลง โดยล่าสุดนั้นศึกชิงแชมป์โลก WBO พิกัด 140 ปอนด์ที่ทางทิโมโลเปซเจ้าของตำแหน่ง วางแผนเอาไว้กับทางซูเบียลมาเทียส อดีตแชมป์โลกในรุ่นเดียวกัน ในวันที่ 15 มีนาคม ที่ทีโมบายอารีนาในลาสเวกัสก็ได้ล้มเหลวในการบรรลุข้อตกลง โดยรายละเอียดนั้นมีแค่การโต้ตอบกันไปมาระหว่างทิโฟโลเปซกับทางท็อปแรงโปรโมเตอร์ที่ร่วมงานกันมานาน การผ่านเส้นตายในการหาข้อตกลง เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทำให้เจ้าหน้าที่ของท็อปแรงงึนงง และโลเปซนักชกในวัย 27 ปี ก็มีความแน่วแน่ในการท้าทายของเขา โดยเขาได้โพสต์ในโซเชียลมีเดียว่า ผมรู้สึกเป็นเกียรติและเป็นเกียรติที่พวกคุณทุกคนอยากเห็นผมชกในตอนนี้ อย่างไรก็ตาม ผมยังมีธุระที่ยังไม่เสร็จสิ้นกับทางท็อปแรงผมจะชกในปีนี้ ซึ่งรับรองโดยผู้มีอำนาจ 369 เร็วๆนี้ คุณจะได้เห็นว่าทำไมผมถึงทำอย่างนั้น I just did that boxing โลเปซเขียนบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย X โดยหลังจากนั้นประธานท็อปแรงบ๊อบอรัมได้เสนอข้อเสนอสุดท้ายให้กับทางโลเปซเจ้าของสถิติการชกชนะ 21 ครั้ง ชนะน็อก 13 ครั้งเขาแพ้ 1 ครั้ง ซึ่งไม่ได้ชกอีกเลยนับตั้งแต่เขาชนะสตีฟแท็กเก็ตที่ไม่ค่อยมีใครรู้จักเมื่อวันที่ 29 มิถุนายนในปีที่แล้ว ซึ่งเป็นการชกในครั้งที่ 2 จากทั้งหมด 2 ครั้งในปีที่ผ่านมา ที่ไม่ค่อยจะมีใครสนใจ บ๊อบอารัมยังได้กล่าวว่าเขาไม่แน่ใจว่าเรื่องราวจะดำเนินต่อไปอย่างไรจากตรงนี้นั่นเอง